โอเคเราต่อกัน EP 2นะว่าไงมีอะไร
จะตายอ่ะ เฮ้ยแอน
เอ้ยนั่นมันทาโฟโม
เล่นละ โอ้สับร้อนเลย
รถท้องกลางจะแรงได้ยังไงโลกของพี่ต้องมอเตอร์ไซค์
ใครเป็นกันนะวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เอารู้
อ่ะเดี๋ยว เรียกวัด มันไวจังวะ ใครแม่งเป็นวะ
อะไรวะ
อ้าวตายคู่
ใคร อ๋อผู้ชายคนนี้
ทำไมโปรเจกต์นี้ล่ะ
ไอ้
อ๋อหรือว่าเขาตายคู่เพราะว่าเขาฆ่าแล้วมัน
คนนี้ไงที่มันเย็ดตูดมึงเมื่อกี้
แพ้ด้วยกันเลย
มันตายเอง
อ๋อ
เราจะเล่นเป็น ใครกันแน่บนนั้นจะได้เป็น impostor หรือ เป็น sheriff นะคะผมน่าจะกลายเป็น sheriff หรือว่าเป็นคนธรรมดาโง่ๆเป็นศีรษะ เป็นศีรษะ โบนัส
ว่าไง
ถ้าเองไม่ได้เป็นฆาตกรถ้าเองเป็นฆาตกรเองต้องมาเดินที่ผ่าน เลเซอร์
จ้าเดี๋ยวกูไปแป๊บนึง อ่ะ โปรเจกต์มันได้ภาพแล้ว
ใครตายใครเป็น
กูตาย
ใคร
ผู้ชายใส่หมวกแดง
โอเค แล้วมันอยู่ไหน
เขาอยู่ที่ตู้เซฟ ตอนนี้ปีนท่อระบายน้ำอยู่แล้วก็ฆ่ามึงไปเมื่อกี้ ล่าสุดสายตัด โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอจากสายประมาณสักเดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสายสักครู่ เดี๋ยว แต่งคลิปไปตอนสายมาแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ผมขี้เกียจรอเพื่อนละเพราะฉะนั้นเราจะตัดสายกัน แล้วก็ค่อยกลับมาคุยแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรละคลิป โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมฆ่าฆาตกรก่อน เกมก็น่าจะจบ โอเคแล้วเจอกันบาย